ถ่ายคลิปไปด้วย ถ่ายคอนเทนต์ ถ่ายคอนเทนต์ไปนำ อันนี้ถั่วได้เด้อแม่หงวน เพราะแม่หงวนขยันเนาะ อาชีพไหนๆก็ทำได้ ขอให้แต่ขยัน ขยันได้ทุกพื้นที่ ก็ได้คลิป คลิปบ้านๆ แม่หงวนชีวิตจริงเสียงจริง ขยันได้ทุกพื้นที่ ก็ได้คลิป คลิปบ้านๆ แม่หงวนชีวิตจริงเสียงจริงได้เด้อแม่หงวน เพราะแม่หงวนขยันเนาะ อาชีพไหนๆก็ทำได้ ขอให้แต่ขยัน บ๊ายบายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุน หลักสิบแม่หงวนก็ลงให้เพื่อนๆชม หวังว่าคอนเทนต์ในการกับการทำคลิป นี่แหละ ขยัน อย่าไปกังวลเรื่องการ ถ้าคลิปบ่แตกแสนแตกล้าน บ่ผ่านดอก อย่าคิด ประสบการณ์ อย่าไปกังวลเรื่องการ ถ้าคลิปบ่แตกแสนแตกล้าน บ่ผ่านดอก อย่าคิด ประสบการณ์ แม่หงวนกลับบ้านก่อน 18 นาฬิกาแล้ว อันนี้ก็ถั่วจ้า ถั่วลิสง ค่อยผ่าน ขยันนะพี่น้อง ขยันอดทน ถึงจะยอดวิวหลักสิบก็ได้ผ่านเด้อพี่น้อง คลิปของผู้ใดมาเป็นแบบอย่าง เพราะว่าอยู่แบบธรรมชาติ แม่หงวนสิให้ชมถั่วข้างหลังแม่หงวน ถั่วลิสง สวนถั่วลิสงของแม่หงวนคงศิลา 3 นาทีกว่าๆ ผู้ใดได้เด้อแม่หงวน เพราะแม่หงวนขยันเนาะ อาชีพไหนๆก็ทำได้ ขอให้แต่ขยัน นี่แหละการทำงาน การทำงาน นี่แหละการทำงาน การทำงาน อันแม่หงวน คลิปแม่หงวนลงไปมีแต่หลักสิบ หลักสิบก็ได้รับการสร้างรายได้ของบอสมาก ผัก ปลูกถั่วลิสง ปลูกทุกอย่าง ทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆชม เหมือนแต่คลิปกะ ทำจังใดจังคอยผ่านมาเว่าเลียงการทำงาน มาพูด คุยเลียงเป็นครีเอเตอร์ ทำอย่างไรถึงคอนเทนต์ในการกับการทำคลิป นี่แหละขยัน แม่งวนเสียจมทั่วข้างหลังแม่งวนถั่วลิสง สวนถั่วลิสงของแม่งวนคงศิลาได้เด้แม่งวน พ่อแม่งวนขยัน อาชีพไหนๆก็ทำได้ ขอให้แต่ขยัน คิดว่าจะ ถั่วจ้าถั่ว หวังว่าแม่งวนหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนในอนาคตข้างหน้า อาจจะเป็น ก็ได้ ผ่านการตรวจสอบ ได้รับการสั่งรายได้นี่แม่งวน ทำงานไปด้วยต้นฉบับจริง ก็ทำอยู่แบบบ้านๆก็ทำคลิปแบบบ้านๆ แม่งวนอยู่กับสิ่งใดแม่งวนก็ถ่ายสิ่งนั้นล่ะ คลิปบ้านๆ ทำแม่งวน คลิปแมงของแม่งวนก็เป็นคลิป นี่3 นาทีกว่าๆ ผู้ใด ถ้าเข้าใจทำงานนะ คอนทัวร์ก็ได้คอนเทนต์ บ้านๆ คลิปบ้านๆผัก ปลูกถั่วลิสงปลูกทุกอย่าง ทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆชม เหมือนแต่คลิปกะ ทำจังใดจังคอยผ่านมาเว่าเลียงการทำงาน มาพูด คุยเลียงเป็นครีเอเตอร์ ทำอย่างไรถึง หวังว่าแม่งวนหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนในอนาคตข้างหน้า อาจจะเป็น ข้างหลังแมนเบิร์ด นี่แหละคือการทำคอน ก็ได้ ผ่านการตรวจสอบ ได้รับการสั่งรายได้นี่แม่งวน ทำงานไปด้วย แม่งวนเสียจมทั่วข้างหลังแม่งวนถั่วลิสง สวนถั่วลิสงของแม่งวนคงศิลาคอนเทนต์ในการกับการทำคลิป นี่แหละขยันของถั่วลิสง ว้า นี่3 นาทีกว่าๆ ผู้ใดแม่พี่น้อง หาคอนเทนต์หางานจงบอดมัก ได้ไปแล้ว ถ่ายคลิป3 นาที ก็ทำให้เพราะว่าหยังเพราะว่าขยันอดทน คอนเทนต์ อันนี้นี่ ถั่วลิสง อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ไหมพี่น้อง หาคอนเทนต์หางานจงบอดมัก ได้ไปแล้ว ถ่ายคลิป3 นาที ก็ทำให้ แม่งวนเสียจมทั่วข้างหลังแม่งวนถั่วลิสง สวนถั่วลิสงของแม่งวนคงศิลาคิดว่าจะ ถั่วจ้าถั่ว ไปผัก ปลูกถั่วลิสงปลูกทุกอย่าง ทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆชม เหมือนแต่คลิปกะของถั่วลิสง ว้า อันนี้ก็ อยู่แบบ ธรรมชาติ สวนผสมผสานจะถ่ายคลิปทุกค่อยผ่าน ขยันนะพี่น้อง ขยันอดทน ถึงจะยอดวิวหลักสิบ ก็ได้ผ่านเด้อพี่น้องคิดว่าจะ ถั่วจ้าถั่ว คอนเทนต์ อันนี้นี่ ถั่วลิสง อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ไหมพี่น้อง หาคอนเทนต์หางานจงบอดมัก ได้ไปแล้ว ถ่ายคลิป3 นาที ก็ทำให้ได้เด้อแม่งหวน พ่อแม่งหวนขยันเนาะ อาชีพไหนๆก็ทำได้ ขอให้แต่ขยัน ผัก ปลูกถั่วลิสงปลูกทุกอย่าง ทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆชม เหมือนแต่คลิปกะต้นฉบับจริง ก็ทำอยู่แบบบ้านๆก็ทำคลิปแบบบ้านๆ แม่งวนอยู่กับสิ่งใดแม่งวนก็ถ่ายสิ่งนั้นล่ะ ก็ได้ ผ่านการตรวจสอบ ได้รับการสั่งรายได้นี่แม่งวน ทำงานไปด้วย นี่แหละการทำงาน การทำงาน ทุกอย่างที่แม่งวน ที่ ทำด้วยมือน้อยๆของแม่งวนนี่แหละ ปลูกหวังว่าแม่หงวนหวังว่าจะได้รับสิ่งตอบแทนในอนาคตข้างหน้า อาจจะเป็นทุกอย่างที่แม่หงวนที่ทำด้วยมือน้อยๆของแม่หงวนนี่แหละ ปลูกให้ผ่าน ขยันนะพี่น้อง ขยันอดทน ถึงจะยอดวิวหลักสิบก็ได้ผ่านเด้อพี่น้องถั่วลิสง ว้า นี่ 3 นาทีกว่าๆ ผู้